เรื่อง ศัตรู เพราะความเห็นไม่ตรงกัน จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะ เกลียด จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะโกรธ จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะอิจฉา จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะไม่ถูกชะตา จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะเข้ากันไม่ได้ จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะเป็นคู่แข่ง จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะขัดแย้งกัน จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะ ไม่ให้ความร่วมมือ จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะอยู่กันคนละอุดมการณ์ จึงเห็นเขาเป็นศัตรู เพราะความเห็นไม่ตรงกัน จึงเห็นเขาเป็นศัตรู ศัตรู คือฝ่ายตรงข้ามกับมิตร โลกสร้างสองสิ่งมาไว้คู่กัน ที่จริงแล้ว ทั้งศัตรูและมิตร เกิดมาจากความพอใจ และความไม่พอใจ ถ้าพอใจกัน ก็เรียกว่ามิตร ถ้าไม่พอใจกัน ก็เรียกว่าศัตรู กิเลสเป็นตัวอยู่เบื้องหลังของมิตรและศัตรู ดังนั้น โลกเวียนว่ายตายเกิด จึงถูกครอบครองโดยกิเลส จะมีสักกี่คน ที่หลุดพ้นไปจากโลกเวียนว่ายตายเกิดได้ อุปมาดัง งมเข็มในมหาสมุทร ศัตรู เป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิต ย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น